Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we believe it. Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion, respect, oh yeah. Here's to the ones that got magic, respect, oh yeah.
อ่า
โอ้โห กลุ่มแรกมาก็ปลุกระดมจิตใจแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมเอ่ย ฮึกเหิมมาก
รู้สึกแบบ เฮ้ย อย่างเงี้ย My dream
<laughs> ใช่
โอเค แอมเชื่อนะคะว่าทุกคนเนี่ยก็คงมีความฝันเหมือนกันใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นความฝันในด้านของการทำงาน การเดินทาง รวมถึงความฝันในการใช้ชีวิต และอีกความฝันที่อาจจะเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้ ทุกคนก็อาจจะยังมีมันอยู่เหมือนกันค่ะ
ผมผมเชื่อว่าความฝันนะครับทุกความฝันเนี่ยงดงามเสมอครับแต่ว่าความฝันของพี่คนนี้สิครับ เขาทำตามฝันไม่สำเร็จ
โอ้ยน่าเศร้าเหมือนกันนะคะ
ใช่ความฝันเขาเนี่ยไม่มีโอกาสเป็นจริงได้แล้วครับแต่ว่าเขาไม่ย่อท้อครับผมเขาก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ยังไงขอเชิญทุกคนรับชมรับฟังนะครับพี่พีพิมานพัฒนพงษ์ชัยครับผมเรียนเชิญครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ teaser เมื่อสักครู่นี้ฟังแล้วมัน โอเคเลยเนาะ มันฮึกเหิมมันตื่นเต้นเนาะ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันนะว่ารายละเอียดทั้งหมดมันเป็นยังไงนะครับ ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมพีพิมานพัฒนาพงษ์ชัยนะครับ อยู่สาย อ่า เอฟ บี บี นะครับ Fiber S Fiber นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวทั้งหมดกันนะ ขอเล่าก่อน เริ่มต้นเนี่ย ผมบอกก่อนว่าผมเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์นักเนาะ อยู่กับคุณยายมาตั้งแต่เด็กนะครับ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่าน แยกทางกันนะครับใส่รองเท้า Converse แยกทางกันนะครับโดยที่ผมก็ไม่เคยรู้เลยว่าหน้าตาของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ คุณยายผมเนี่ยท่านเก่งมากนะท่านเนี่ย ช่วยเลี้ยงดูผมแล้วก็เติมทุกๆอย่างให้ผมนะโดยที่ผมไม่รู้สึกว่าผมขาดเลยนะครับบางทีท่านก็เป็นคุณพ่อบางทีท่านก็เป็นคุณแม่นะครับหรือบางทีท่านก็เป็นเพื่อน ซึ่ง ไอ้ตรงเป็นเพื่อนเนี่ยครับมันมีเรื่องที่ต้องปรับทัศนคติกันตลอดนะครับต้องมีเรื่องที่ต้องคุยต้อง เอาง่ายๆอ่ะผมดื้อนะครับก็เลยโดนท่านบ่นเยอะหน่อยนะฮะ ทีนี้ โชคดีที่ สวรรค์เนี่ยมอบ พรพรสวรรค์ให้กับผมนะครับ ก็คือในเรื่องของด้านกีฬานะครับผมเนี่ยพอได้ลงไปเล่นกีฬาชนิดนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันโดนอ่ะมันโดนเราอ่ะแล้วรู้สึกว่ามันอันนี้แหละทางเราเลยนะครับก็เลยเติมพรแสวงเข้าไปด้วยการฝึกซ้อมนะครับอดทนเล่น กับผู้ใหญ่จะไม่ค่อยเล่นกับรุ่นรุ่นเด็กเดียวกันเพราะรู้สึกว่าเออ มันมันมัน เราไม่หนุกอะเราไม่สนุกก็เลยรู้สึกว่าอยากเล่นกับผู้ใหญ่อยากเล่นกับคนโตกว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับเวลาที่เราไปเล่นกับคนที่โตกว่าเนี่ยเวลาที่เขาเตะบอลมาโดนเรามั่งอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกเจ็บนะครับแต่ว่าความเจ็บนั้นมันเป็นเจ็บที่มีความสุขอะแม้ว่าจะน้ำตาไหลก็ตามนะฮะ นี่พอเราเติมพรสวรรค์เติมพรแสวงเข้าไปแล้วเนี่ยเอ่อ มันก็ส่งต่อให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในระดับ มัธยมนะครับเรียนอยู่ที่โรงเรียนพจน์พิทยาพยัตนะครับโรงเรียนอาจจะออกชื่อเสียงยากหน่อยเนาะแต่ว่าจะบอกว่ามันเป็นโรงเรียนที่ดีมากๆนะครับ โรงเรียนเล็กๆชานเมืองอยู่แถวลาดกระบังเนี่ย เขาสนับสนุนด้านกีฬานะครับแม้ว่านักเรียนในโรงเรียนเนี่ยจะมีไม่เยอะก็ตามนะครับก็จะมีกีฬาตามพื้นฐานทั่วไปฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลรวมไปถึงเทนนิสอะไรพวกนี้นะครับก็มีมีให้เราเลือกเลือกที่จะเล่นนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าผมเนี่ยก็ชอบในส่วนของฟุตบอลมากที่สุดนะครับแล้วก็คิดว่าเนี่ยแหละจะเอาตรงนี้แหละต่อยอดต่อๆไปนะครับก็พอเข้าไปสู่ในระดับโรงเรียนปุ๊บก็ทำการแข่งขันนะครับจะมีลงจะมีกีฬาที่แข่งขันในระดับของกทมครับเขาเรียกว่าฟุตบอลกรมพละเนาะซึ่งแต่ละเขตเนี่ยก็จะต้องแข่งขันเพื่อหาตัวตัวแทนของแต่ละแต่ละเขตเนี่ยเข้าไปแข่งขันรอบสุดท้าย โรงเรียนผมตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าจะต้องอยู่ร่วมกับโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้านะครับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับก็จริงๆเขาเป็นโรงเรียนที่ดีแหละแล้วก็มีคุณภาพแต่ว่า เราดีกว่านะครับเราเอาชนะมาได้นะครับไม่ค่อยโม้เลยเนาะอ่ะแต่ เพราะว่าพอเราผ่านเข้ารอบแรกไปเนี่ย ไปถึงรอบสุดท้ายนะครับทีนี้แหละของจริงและเจอพวกเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นปทุมคงคานะครับนี่เทพบุตรขาสั้นนะฮะ เทพศิรินทร์ใหญ่นะครับสวนกุหลาบกรุงเทพคริสเตียนอัสสัมชัญพวกนี้นี่คือมาครบเลยนะครับก็ตอนแรกก็รู้สึกกังวลนิดหน่อยเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นโรงเรียนกีฬาแท้ๆนะฮะ การที่เราจะไปสู้กับเขาเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ก็ยังผ่านไปได้โดยดีไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ จนไปถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับอันนี้ โรงเรียนเราโรงเรียนพจน์พิทยาพยัตเนี่ยก็เข้าไปเจอกับโนหนึ่งนะครับโนหนึ่งนะตอนนั้นก็คือโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับซึ่ง เขา ได้ขนานนามว่าเป็นเจ้าพ่อลูกหนังขาสั้นในตอนนั้นนะครับพอได้ยินอย่างนี้ปุ๊บเป็นไงครับกลัว เกรงใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับไม่ได้รู้สึกกลัวเลยพอรู้สึกว่ามันก็คือโรงเรียนโรงเรียนนึงนั่นแหละที่เดี๋ยวมันจะต้องมาเตะบอลกับเรานะครับไม่ได้รู้สึกเกรงไม่ได้รู้สึกหวั่นเลยแล้วก็เราเชื่อว่าที่ผ่านมาเราผ่านเกมยากๆมาแล้วนะครับแล้วก็ ที่เขาบอกว่าโรงเรียนเนี้ยจะมี พวกซูเปอร์สตาร์อนาคตอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดกับเพื่อนแล้วก็บอกว่าเออไอ้ซูเปอร์สตาร์นั้นอาจจะเป็นกูก็ได้นี่หว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยรู้สึกว่าโอ้ไม่ไม่ไม่ธรรมดา มาได้เลยนะครับพร้อมชนนะครับก็มาดีครับอะไรอย่างเงี้ยนะมาได้เลยนะครับ <laughs> ก็แข่งขันไปด้วยความที่ว่าโค้ชสอนเรามาดี เพื่อนๆบิ้วกันมาดีวันแข่งขันเนี่ยจำได้เลยว่าขึ้นรถสองแถวครับ ไม่แน่ใจว่าทุกท่านเคยนั่งหรือเปล่าสองแถวเนาะแล้วก็จะมีด้วยนักบอลมันเยอะใช่ไหมก็จะมีที่นั่งเสริมเป็นไม้แถวกลางแล้วก็นั่งเบียดกันไปร้องเพลงใจสู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยบิ้วกันไปตลอดทางเลยพอถึงสนามลงเล่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บผู้ตัดสินเป่าปี๊ด แข่งขันไปคิดว่าเราสู้ได้หมดจนสุดท้ายผู้ตัดสินเป่าปิดปิดปิดหมดเวลาแข่งขันครับ ความจริง เปิดเผย เละเลยครับ สู้ไม่ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น speed บอลไม่ว่าจะเป็นทักษะความสามารถไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจในเกมไม่มีอะไรเลยที่เราสู้เขาได้นะครับ ก็เสียใจนะครับเรารู้สึกว่าความผิดหวังครั้งนั้นมัน มันมันแย่เนาะเพราะว่าเราก็หวังว่าเฮ้ย จริงๆเราน่าจะสู้ได้นะเราไม่คิดว่าเราจะแพ้เละขนาดนี้นะครับ ก็ เด็กด้วยความเป็นเด็ก มันไม่มีฟอร์มมันเก๊กไม่มันเก๊กไม่เป็น เสียใจก็คือเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลเดินออกมา กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ผิดหวังไปที่สำคัญคือเกมนั้นเนี่ย มันเป็นโอกาสหนึ่งครับที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ความฝันของเราอะนะครับก็คือเด็กๆทุกคนอ่ะเวลาที่เล่นฟุตบอลนะครับพอเข้าไปสู่การแข่งขันจริงๆแล้วอ่ะนอกจากชัยชนะแล้วครับสิ่งหนึ่งเลยผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะอยากไปให้ถึงจุดนั้นนะครับก็คือมีธงชาติไทยเนี่ยติดที่หน้าอกนะครับ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยจะมีพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับ เป็นไอดอลของเด็กๆหลายๆคนที่เล่นฟุตบอลนะครับมีพี่เนี้ยส่งเสริมมาเพิ่มซึ่งท่านเนี่ยก็เป็นซูเปอร์สตาร์นะครับของสโมสรทหารอากาศซึ่งยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทหารอากาศทหารอากาศเนี่ยเป็นทีมที่เก่งเก่งมากๆนะฮะท่านสองคนนี้เข้ามาอยู่ในทีมงานของ ทีมสมาคมที่จะคัดตัวเอานักเรียนที่มีความสามารถเนี่ยเข้าไปเล่นในฟุตบอลรุ่น ยู สิบสอง ปีของทีมชาติไทยนะครับเป็นเยาวชนทีมชาตินะฮะ ก็ พลาดไปเพราะว่าเราแพ้นะครับแล้วก็ความสามารถเรายังด้อยกับโรงเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเยอะเลยนะครับ จบจากวันนั้นผมก็รู้สึกว่า ผมกับฟุตบอลน่ะมัน มันยังเป็นเพื่อนต่อยังเป็นเพื่อนกันต่อได้ครับยังไม่รู้สึกว่าการที่แพ้วันนั้นน่ะมันเป็นจุดจบของเรานะครับก็กลับมาฝึกซ้อมเพราะเรารู้ว่าเรายังไม่ดีพอใช่ไหมฮะก็กลับไปซ้อมหนักมากซ้อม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 ไปแล้วก็เข้าแข่งขันตามปกตินะครับก็มีทั้งแพ้มีชนะสลับกันไปทีนี้ พอเข้าสู่ช่วงเวลาที่ผมจะต้องเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัย มันมีเรื่องหนึ่งครับที่ผมมากังวลมากๆเลย ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย พอเราเข้าสู่ระดับมหาลัยเนี่ยค่าใช้จ่ายมันต้องเยอะขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ ผมอยู่กับคุณยายคุณยายท่านก็ทำอาชีพรับจ้างนะครับก็ไม่ได้มีเงินทองอะไรเยอะนะครับก็ รู้สึกกังวลกังวลมากๆเลยที่ที่จะที่ คิดอยู่ว่าเราอ่ะจะได้เรียนต่อไหมนะฮะ โค้ชอาจารย์มโนนะครับเป็นโค้ชที่โรงเรียนพจน์พิทยาพยัตเนี่ยแหละท่านถูกทาบทามให้ไปทำฟุตบอลในระดับมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ ด้วยความท่านด้วยที่ท่านเอ็นดูเรานะครับก็เลย ชักชวนเรานะครับว่าเฮ้ยพี สนใจไปเรียนที่นี่ไหม ครูจะไปทำบอลที่นี่นะครับถ้าเองไป เองได้เรียนด้วยและเองก็ได้เล่นฟุตบอลที่เองชอบด้วยโอ้ยพอได้ยินเท่านั้นแหละ ไอ้ที่มืดๆอยู่ในใจเนี่ย สว่างวาบขึ้นมาเลยคือแบบ อันนี้แหละที่รออยู่ครับเหมือนเนี่ยแหละคือทางออกของเรานะครับ ตอบตกลงโค้ชไปทันทีเลยไปครับอาจารย์ไปแน่ๆเลยครับแต่ไอ้ที่บอกว่าไปแน่ๆเนี่ย เอ่อ ไอ้มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมมันอยู่ตรงไหนครับแล้วมันเดินทางยังไง อันนี้คือไม่รู้เลยอ่ะแต่ว่าตอบตกลงไปแล้วเพราะว่าคิดว่าเราเราอยากไปนะครับ ก็ดีใจมากๆตกเย็นวันนั้นเลิกงานอ่าไม่ใช่เลิกงานโทษทีเลิกเรียนเลิกเรียนรีบกลับไปหาคุณยายเลยจะบอกเรื่องนี้แหละจะบอก ข่าวดีนี่แหละให้กับท่านให้ยายทราบนะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะว่าผมมีปมเล็กๆกับคุณยายในเรื่องนี้เพราะว่าทุกครั้งที่ผมต้องไปขอเงินก้อนเพื่อเอามาใช้จ่ายอะไรแบบนี้ครับท่านเนี่ยจะต้องแบกหน้าไปยืมเงิน เพื่อนๆข้างบ้านอ่ะ ซึ่งมันก็น่าอายเนาะที่เราจะต้องไปรบกวนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ท่านก็เลยเราก็รู้สึกแล้วแหละว่าครั้งเนี้ยมัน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 ก็น่าจะไปเพิ่มความเครียดให้ท่านนะครับ ก็เลยคิดจะอยากจะแกล้งท่านนะครับเพราะเรารู้แล้วว่าเราได้เรียนฟรีเราก็เลย ไปหาท่านแล้วบอกว่ายาย จะต้องเข้ามหาลัยนะแล้วก็ต้องใช้จ่าย เงินเท่านี้เท่านี้นะครับ ก็เป็นไปอย่างที่คิดท่านก็บอกว่า ใช้เมื่อไหร่ล่ะและใช้เท่าไหร่จะได้ไปยืมข้างบ้านให้อะไรอย่างเงี้ย อืมพอเราเห็นสีหน้าท่านอ่ะมันอาจจะเป็นสีหน้าที่เรียบๆเนาะแต่ว่า ข้างในอ่ะมันค่อนข้างที่จะผมผมรู้ว่าท่าน คิดหนักนะครับกับการที่จะต้องหาเงินก้อนนี้มาให้เรานะครับ ก็เลยเฉลยท่านเลยบอกว่ายาย ไม่ต้องแล้วต่อไปนี้ยายไม่ต้องไปยืมเงินใครแล้วนะครับเพราะว่าโค้ชเนี่ยครูอาจารย์มโนเนี่ยท่านน่ะชักชวนให้ผมไปเรียนที่นี่นะครับไปเรียนที่จันทร์เกษมเนี่ยแล้วก็ได้เตะบอลกับท่านด้วยนะครับโอ้โหเท่านั้นแหละมันเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกเนาะคำนี้เลย หน้ายายที่นิ่งเฉยครับมันแบบยิ้มบานเฉ่งแล้ววันนั้นก็เหมือนแบบทุ่งลาเวนเดอร์ครับโอ้โห ดีมากมันเป็น feel ที่ดีมากมันเป็นบรรยากาศที่ผมไม่เคยเห็นเลย ในในชีวิตที่ผ่านมาเพราะว่าทุกครั้งที่ไปเอาเงินน่ะเรารู้สึกว่าท่านหามาให้เราได้ก็จริงแต่ว่ามันมันเต็มไปด้วยความเครียดนะครับวันนั้นถึงเป็นวันบรรยากาศที่ที่ดีแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ผมจะจำไม่ลืมเลยนะครับ ทีนี้ พอ ผ่านตรงนั้นไปเรื่องราวดีๆเนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับยังมีเข้ามาหาผมเรื่อยๆหลังจากที่เข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะครับฝึกซ้อมอย่างหนักเช้าหกโมงเช้าถึงแปดโมงเย็นก่อนจะเข้าเรียนต้องมาซ้อมก่อนนะครับซ้อมเสร็จ ไปเรียนหนังสือเรียนหนังสือเสร็จกลับมาสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นหรือบางทีอาจจะเลยไปทุ่มสองทุ่มก็แล้วแต่ถ้ามีต้องลงทีมก็จะต้องซ้อมแบบนี้เป็นกิจวัตรประจำวันตลอดระยะเวลานะครับ เหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆเหนื่อยจน เหนื่อยจนแบบว่าจบวันแล้วก็คือหลับเป็นตายเลยอ่ะคือมันมันเหนื่อยเหนื่อยมากจริงๆนะครับมันใช้พละกำลังในแต่ละวันเยอะมากแต่มันเป็นความเหนื่อยที่ที่รู้สึกว่ามีความสุขมันมันสุขแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันทั้งนั้นที่ร่างกายบางทีอาจจะล้ามากๆนะครับแต่ว่าสุขจริงๆสุขชนิดที่แบบว่า เออ มันเหมือนเรากำลังจะก้าวไปถึงฝันนะครับที่เราฝันเอาไว้นะฮะและทีนี้ ถึงเวลาที่ สมาคมเนี่ยเขาจะมีแข่งขันในรุ่น ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเขาจะเอานักศึกษาครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยรวมกันเพื่อเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยของประเทศไทยครับไปแข่งที่มหาวิทยาลัยอาเซียนที่จะจัดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ผมได้รับแจ้งจากโค้ชนะครับว่า ผมคือหนึ่งในสามสิบคนนะครับที่จะเข้าไปคัดเลือกนะครับขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหมฮะ ขอบคุณนะ พอเข้าไปถึง หนึ่งถึงสามสิบ คนแล้วเนี่ย อีกก้าวเดียวเขาจะคัดแค่ ยี่สิบสาม คน และและระหว่างการฝึกซ้อมเนี่ยมันเป็นช่วงฝึกซ้อมที่ที่ดีมากๆ และผมก็มั่นใจสุดๆเลยว่าผมคือหนึ่งในยี่สิบสาม เวลาลงทีมโค้ชจะแบ่งเป็นสองชุด ชุด A สิบเอ็ด คนแรกไปชุดนี้ อีกชุดหนึ่งไปชุด B ซึ่งไอชุด A เนี่ยแน่นอนมันเป็นชุดที่โค้ชเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะใช้ในการแข่งขันนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งอาจจะต้องไป ฝึกซ้อมแล้วก็ไปดูอีกทีว่าใครจะได้ใครจะต้องหลุดออกไปนะครับ ซึ่งผมอยู่ในชุด A เนี่ยมันคือสิ่งที่แบบว่าอีกนิดเดียวก้าวเดียวเองอ่ะผมจะไปถึงแล้วอ่ะถ้าการที่ผมเข้าไปติด อายุ ยี่สิบเอ็ดเนี่ย เท่ากับว่าผมติดเกือบจะชุดใหญ่แล้ว แล้วเขาจะมีโปรไฟล์เพื่อก้าวต่อไปในระดับชุดใหญ่ครับคือมันใกล้มากๆแล้ว เนี่ยครับ ผมเลยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกับ ฟุตบอลตรงนี้นะครับแล้วก็หวังว่าฝันของผมมันจะเป็นจริง แต่แล้ว เนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่ผมหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆสำหรับสำหรับนักกีฬา ผมบาดเจ็บจากการซ้อมมื้อสุดท้ายครั้งสุดท้ายก่อนที่พรุ่งนี้โค้ชจะประกาศรายชื่อยี่สิบสามคน <sighs> ผมโดนสไลด์เนาะ เพื่อนไม่ตั้งใจหรอกเพื่อนก็ จะแย่งบอลเราปกตินั่นแหละแต่บังเอิญโชคร้ายมันเป็นอุบัติเหตุทางฟุตบอลนะครับ ผมถูกสไลด์ลงไปที่เท้านะครับแล้วก็ เจ็บ ตอนนั้นเนี่ย เอ่อมันเจ็บก็จริงนะครับแต่ว่าในหัวเนี่ยรู้สึกแค่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นได้แล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บเดียว ขอแค่ตั้งสตินิดนึงแล้วเดี๋ยวลุกขึ้นไปเล่นได้ต่อนะครับเพื่อนมาพยุง ลุกขึ้น ปรากฏว่าทิ้งน้ำหนักไม่ได้ครับ พอทิ้งน้ำหนักไม่ได้เนี่ยเท่ากับว่า มันจบแล้วครับ นักฟุตบอลถ้าขาคุณแตะพื้นไม่ได้คุณจะเอาอะไรไปเตะบอลนะครับ มันทิ้งน้ำหนักไม่ได้ความฝันของผมแทบจะสลายไปเลย ใช่ไหมฮะ นั่นแหละครับ มันคือความผิดหวังที่แบบ ผมจะทำยังไงดีกับ กับเรื่องตรงนี้กับตอนเย็นโค้ชก็พาไปหาหมอแล้วก็ เอ็กซเรย์นะครับกลับบ้านไปเนี่ยก็เครียดแล้วก็นอนไม่หลับ กังวลอยู่เสมอเลยกังวลอยู่ตลอดเลยว่าเออเราอย่าเป็นอะไรมากนะขอแค่ มันแค่อักเสบธรรมดาแล้วก็พรุ่งนี้ โค้ชยังเลือกเราอยู่แล้วก็ วันรุ่งขึ้นหรือวันอีกต่อๆไปที่ได้ประกาศรายชื่อไปแล้วเนี่ยเราก็ฟักฟื้นแล้วก็ทำการแข่งขันให้ได้นะครับ ความจริงก็ปรากฏว่า โค้ชแจ้งว่าผมกระดูกเท้าแตกนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำการแข่งขันต่อได้โค้ชจำเป็นจะต้อง คัดชื่อเราออกนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ความฝันแม้ว่ามันจะเหลือแค่ก้าวเดียวมันก็พังไปต่อหน้าได้เหมือนกันนะฮะ <sighs> เซ็งครับ เซ็งจริงๆ เซ็งแบบ คิดอยู่เสมอว่าเฮ้ยผมพลาดตรงไหนวะ ทั้งๆที่ผมก็พยายามทำมันมาตลอดทำไม เรื่องร้ายๆแบบนี้มันต้องเกิดกับผมเสมอนะครับ หลังจากนั้นก็เก็บตัวอยู่ คนเดียวครับเพื่อนโทรมา พาไปกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ย ก็ก็ไม่ไปก็ปฏิเสธเพื่อนแล้วก็เก็บตัวอยู่กับแต่ในห้องนะครับ คุณยาย ท่านรู้แหละว่าผมอ่ะผิดหวังเสียใจนะครับท่านก็พยายามที่จะเข้ามาคุยด้วยเข้ามาปลอบเข้ามาให้กำลังใจ แต่ว่าตอนนั้นผมมัน มันไม่ได้จริงๆอะครับฟิลมันไม่ได้จริงๆมัน มัน บางทีผมก็ไม่มั่นใจว่าผมมาทำอะไรไม่ดีลงไปหรือเปล่ากับยายเวลาที่ยายมาพูดครับ บางทีก็รู้สึกเสียใจที่ทำแบบนั้นกับกับยายไปนะ แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆอ่ะผมไม่สามารถที่จะ ทำอะไรต่อได้ครับเลยเลยคิดว่าคงพอแล้วครับคงจะหันหลังให้กับฟุตบอลแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติแล้วคงไม่ไม่อยากที่ไม่อยากที่จะทำอะไรเกี่ยวกับวงการนี้อีกแล้วแล้วก็อยากจะหันหลังให้กับมันจริงๆครับคิดว่าผมไม่พร้อมที่จะ รับความผิดหวังกับเรื่องแบบนี้อีกแล้วนะครับ แต่ทุกคนเชื่อไหมฮะ ทุกครั้งที่ผมพยายามวิ่งหนีมันอะ ไอ้ลูกฟุตบอลลูกเนี่ยครับ มันกลับวิ่งกลับมาหาผมครับ แล้วผมก็มีคุณยายเนี่ยแหละครับ ที่คอยเป็นแสงสว่างเป็นแรงขับเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างให้ผมครับ พ้นจากตรงนั้นมา ผมมีอะไร ทุกๆท่านดูนะครับสักนิดหนึ่งนะ ทำไมต้องเป็นกูวะ ทำไมต้องเป็นกูตลอดเลยวะ กูชักจะไม่เชื่อแล้ว ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
พี่
ครับยาย
เป็นยังไง ยายรู้นะลูกว่าพี่คิดอะไรอยู่ พี่รู้สึกอย่างไร ตอนที่ยายเป็นกำลังใจให้พี่นะ
ครับ
ตอนนี้พี่ ต้องดูแลตัวเองนะลูกยายเป็นกำลังใจให้เสมอนะลูกนะ ข้างนอกยังมีสิ่งสวยงามให้พี่ได้ทำอยู่เสมอ นะลูกนะ
ครับยาย ผมจะทำตามความฝันของผมให้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ ครับ
ยายเป็นกำลังใจให้ลูก
ครับขอบคุณมากครับยาย
จ้ะ นะต่อจากนี้เราต้องออกไปข้างนอกอย่าอยู่คนเดียว
ครับ
ความฝันอยู่ข้างหน้า พี่ต้องทำได้
ได้ครับจะสู้ใหม่ครับยายขอบคุณมากๆครับ <sighs> เนี่ยแหละครับ นี่คือ ผมว่า ท่านคือ คือทุกสิ่งทุกอย่างจริงนะ
แอน
คือทุกสิ่งทุกอย่างจริง
พี่หยีกลับมายัง
นะครับ
เราเพิ่งกลับมาถึงวันจันทร์พี่หยี พี่อุทิศเจนนิด
ขอเสียงตบมือให้ยายผมอีกทีนะ ท่าน อย่างที่ผมบอกอะเนาะ ท่านเหมือนแสงสว่าง แม้ว่ามันจะเป็นแสงสว่างแบบนิดนิดหน่อยอ่ะ นิดน้อยอ่ะ แต่ว่ามันก็ทำให้ผมเห็นทางที่ผมจะเดินต่อออกไปได้นะครับ บางทีท่านก็เป็นเหมือนเชือกอะครับ ที่ หย่อนลงไปที่หลุมลึกมากๆเลย เพื่อให้ผมพยายามที่จะไต่ออกมาจาก จากหลุมดำนั้นให้ได้นะครับ ก็แม้ว่าวันนี้นะครับ ท่านจะไม่ได้อยู่กับผมแล้วอะเนาะ แต่ก็เชื่อเสมอว่าท่านยังคงคอยติดตามผมคอย support ผมแล้วก็คอยให้กำลังใจผมเสมอนะครับ ก็จริงๆก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้พูดอะไรแบบนี้กับคุณยายนะ และก็เสียดายด้วยที่ไม่ได้พูดนะครับ วันนี้ก็อาจจะขอพูดกับท่านสักเล็กน้อยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าผมเนี่ยรักแล้วก็คิดถึงท่านเสมอนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ เลี้ยงดูผมมานะครับ แล้วก็ทำให้ผมมามีวันนี้นะครับ รักยายมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ก็หลังจากนั้นนะฮะ ผมก็ เริ่มพยายามออกมาจาก มุมมืดๆของผมเนาะ เพกาวซะแล้วอ่ะ ก็ เห็นน้องๆในหมู่บ้านนะครับ เลิกเรียนก็มาเรียนอ่ะก็มาเล่นกัน ถือลูกบอลมาลูกนึง ผู้หญิงผู้ชายเตะบอลกันไปนะครับ โดยที่ พอเราเห็นเราก็เหมือนภาพมันย้อนไปในอดีตอ่ะ มันเห็นว่าเราอ่ะ เรามีความสุขกับ กับสิ่งเนี้ย เอาแล้วทำไมเราจะต้องมาแบบปิดกั้นความสุขเราวะในเมื่อ แค่แค่แค่ความผิดพลาดความผิดหวังเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เริ่มออกไปเล่นกับน้องๆ เราเห็นบางคนมีแววหน่อย เราก็เริ่ม แนะนำอย่าเรียกว่าสอนเลย แนะนำว่าเฮ้ยลองเล่นแบบนี้สิ ลองเป็นแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ย จากวันนั้นถึงวันนี้ผมมี Academy เล็กๆนะครับ สอนฟุตบอลให้กับน้องๆครับ รุ่นอายุไม่เกิน ห้าถึงสิบสอง ปีนะครับ Academy ผมเนี่ยเน้นเรื่องของทักษะความสามารถนะครับ จะไม่ได้เน้นเรื่องของการแข่งขัน เพราะฉะนั้น ก็จะพยายามปูพื้นฐานให้น้องๆเนี่ย มีตรงนี้ก่อนก่อนที่จะก้าวในระดับต่อไปนะฮะ Academy ผมตอนนี้ก็ค่อนข้างมี น้องๆเยอะนะครับ แล้วก็ ส่งต่อให้น้องๆเนี่ยไปสู่ระดับ ที่สูงขึ้นนะครับบางคน มีความสามารถมากหน่อยนะครับในรุ่นอายุเดียวกันก็ได้เข้าโรงเรียนเป็นโควต้านัก โควต้านักกีฬาของโรงเรียนนะครับแถวนั้นจะมีโรงเรียนวัดเขียนเขตนะครับซึ่งวัดเขียนเขตเนี่ยเขาเป็น เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนสโมสรบางกอกกล๊าสนะครับ บี จี ปทุมนั่นแหละนะฮะก็น้องกลุ่มเนี้ย บางคนที่มีแววมากเลยที่ไปต่อได้เนี่ยสโมสรก็จะมาดึงไปเพื่อไปศึกไปฝึกซ้อมในสโมสรต่อก็ภูมิใจนะครับกับสโมสรของเราแล้วก็รู้สึกว่า เราเป็นจุดเล็กๆ เพื่อให้น้องเขาไปทำตามฝันเขานะครับก็ เชื่อว่าน้องๆเขาเนี่ยแหละ เขาจะทำได้ดีแล้วก็เผลอๆที่จะดีกว่าผมด้วยซ้ำนะฮะ แม้ว่าวันนี้ครับความฝันของผมอ่ะผมจะทำมันไม่สำเร็จนะครับแต่ผมเชื่อว่าความพยายาม ของผมที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่สูญเปล่านะครับแล้วก็วันนี้ผมมีน้องๆกลุ่มนี้นะครับเขาจะทำเขาจะสานฝันของผมต่อแล้วก็หวังว่าเขาจะไปไปถึงฝันนั้นได้นะครับและก็อินไปกับผมด้วยกับคำว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ ขอบคุณทีมงาน Spider-Man นะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่ ทำงานกันอย่างหนักนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ผมขึ้นมาแชร์เรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่าผม เชื่อว่า มันอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใคร สักคนหนึ่งนะครับแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะมากก็ตามนะครับยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะครับทีมทีมทีมงาน Spider-Man สุดท้าย ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมขอฝากอะไรไว้นิดนึงนะครับ ความฝันที่เดิมพันด้วยชีวิตอะครับคนลิขิตอะไม่ใช่ใครนะครับคือตัวเราเองเพราะฉะนั้นนะครับฝันแล้วไปให้ถึงนะครับฝันให้ถึงฝันครับขอบคุณครับ